เอะอะก็ว่ารักเอะอะก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยทำให้รู้ไม่เคยทำให้เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครเธอเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงก็แค่ยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่า คำที่เธอนั้นพร่ำบอกรักที่ลวงหลอก ทำให้ใครเขาทุกข์ทนพิษของคำคน
เฮ้ยแกวันนี้อากาศไม่ดีเลยว่ะ
ยังไงวะแก
ก็มีพวกไหนไม่รู้มานั่งอยู่น่ะสิ
เออ นั่นน่ะสิ
ขอโทษนะคะ พวกหนูไม่รู้จริงๆค่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
ให้มันรู้ซะบ้างว่าที่ใครเป็นที่ใคร
แกแกแกดูผู้ชายกลุ่มนั้นดิ
เฮ้ย น่ารักอ่ะ พ่อของลูกเลย
เบาๆหน่อยนางโพล่าได้ข่าวว่าเพิ่งอกหักมาไม่ใช่เหรอ ว่าแต่นางฟ้าทำไมดูเงียบๆเนี่ย
เออทำอะไรอยู่นางฟ้าใส
แหม คาบต่อไปมีเรียนของอาจารย์สมศรีนะสิ แกไม่ทำกันหรือไงการบ้านอ่ะ
เฮ้ยจริง
ไง
เรารีบทำกันเถอะ
ฉันเสร็จแล้วอ่ะ
ฉันยังไม่เสร็จเลยแกเอาของเอาของแกมาลอกสิ
มีให้ลอกไหม
อุ้ยแกนั่นนี่หล่อจัง
ไม่ทำได้ไหมอะขี้เกียจอ่ะ
เออไม่ทำไม่หรอกกินขนมดีกว่า
ไม่ทำหรอกขี้เกียจ
เฮ้ยจะถึงเวลาขึ้นเรียนแล้วอะแกจะโดดหรือจะขึ้นกันดีล่ะ
โดดดีกว่าขี้เกียจเรียนขยะพวกเนี้ยก็กองไว้ตรงเนี้ยแหละ ปล่อยมัน
น้องคะเก็บขยะที่ห้องน้ หน่อยค่ะ ไม่เก็บกับมีเลยปะ
เดี๋ยวนี้พวกนี้เริ่มจะแข่งเข้าไปทุกวันแล้วนะ
โอมอีกแล้วว่ะ
ไปเถอะ
น้องคะ กินแล้วก็เก็บด้วยสิคะ
ไม่ยุ่งมันจะตายปะ
อ้าวน้องพูดงี้ก็สวยดิ
แค่นี้เองเดี๋ยวก็มีคนเก็บ ถ้าไม่มีอะไรก็บายนะ พวกสาราวัด
เฮ้ย ทำไมไม่ฟังกันเลยอ่ะ กลับมาเก็บก่อนดิ
มาทำอะไรกัน
จะมาบอก
มีอะไร
หนูเห็นแก๊งนางฟ้ากับแทนกายทำผิดมาหลายครั้งแล้วค่ะ
มันทำอะไรกัน
เขากินข้าวแล้วก็ไม่เก็บแล้วก็ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทาง หนูเตือนเขาหลายรอบแล้วนะคะ แต่เขาก็ไม่เคยฟังหนูเลย
มันกินกันที่ไหน
กินที่โรงอาหารแล้วก็ตามโต๊ะบริเวณที่เขานั่งกินกันปกติ
ทุกวันเลยเหรอ
ประจำเลยค่ะหนูเตือนแล้วอ่ะ
ไปเอาตัวมาเดี๋ยวนี้เลยกูต้องการดูซิว่าถ้านักเรียนโรงเรียนเราเป็นแบบนี้ทุกคนมันจะเป็นยังไง ไปเอาตัวมาให้ครูเดี๋ยวนี้เลย ไป
ขออนุญาตค่ะ
ทั้งหมดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเข้ามาในห้องนี้เธอรู้ไหมว่าเธอทำความผิดอะไร
ไม่รู้ค่ะ
มีคนมาแจ้งครู บอกว่าพวกเธอทิ้งขยะไม่เป็นที่ ทานอาหารไม่เคยเก็บ จริงไหม
ก็นิดเดียวเองอาจารย์
นิดเดียวเหรอ นี่เธอยังกล้าใช้คำว่านิดเดียวเหรอ พวกเธอหกคน หกนิดเดียว นักเรียนโรงเรียนนี้หนึ่งพันห้าร้อยคน หนึ่งพันห้าร้อยนิดเดียว เธอลองคิดดูสิ ว่ามันเยอะขนาดไหน ถูกไหมคะ เธอยังคิดว่ามันนิดเดียวไหม คิดว่าเป็นความผิดของเธอไหม ถ้าสังคมมีคนอย่างพวกเธอเยอะๆ เธอคิดว่าโรงเรียนเราจะเป็นเช่นไร ใช่ไหมคะ ลองคิดดูสิ นะคะครูให้เธอคิดดู แต่ถ้ายังคิดไม่ได้นะคะ ครูก็จะมีรางวัลให้แก่เธอ นะคะ ครั้งนี้แค่ทิ้งขยะไม่เป็นที่ แค่ไม่เก็บจานครูขอตัดคะแนนเธอ นะคะ แล้วก็ให้เธอ ไปจัดการทำความดีสักหนึ่งอย่าง ในโรงเรียน นะคะ ว่าเธอจะทำอะไร ที่มันเป็นประโยชน์แก่โรงเรียน นะคะ ให้คิดดู เชิญ
การที่เราไม่มีระเบียบวินัย มันส่งผลเสียต่อสังคม ถ้าทุกคนมีระเบียบวินัยและช่วยกัน มันก็จะไม่เกิดผลเสียนี้ สังคมและประเทศชาติก็จะดีขึ้นนั่นเอง
ทั้งหมดเลยเหรอคะ ไม่รู้ครูจะบอกให้ทราบนะคะ ครูได้เนี่ยแหละ การที่เข้ามาในห้องปกครอง เธอต้องรู้แล้ว เนี่ย เขาว่าอะไรไม่ได้ บทครูก็จะเปลี่ยนไปด้วย คิดอะไรเดี๋ยว